เขาอะไปมีอะไรกันในห้อง
อืม
ซึ่งห้องนั้นอะเป็นห้องพักพนักงานนอน3คนคือเตียง3เตียงอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ เขาย้ายมาทำงานสมุยเพราะเขาจบมหาลัยพอดีใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ ไปนอกใจที่สมุยอีกรอบหนึ่ง ประมาณ3คนนะครับในโรงแรมเดียวกัน
อือหือ
เหมือนคุยหลายๆคนนะครับท้ายเขาอะเลือกคนใหม่ที่เขาเพิ่งเจอได้ประมาณ3
เดี๋ยวนะ
เดือนใช่ไหมครับ
อืม
แต่ผมก็คือยอมออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วคือรู้สึกทำใจได้แล้วแต่ที่ทำใจไม่ได้มากกว่าก็คือสิ่งที่เราทำมันเยอะเกินไปนะครับคือตอนนี้ผมอะอยากได้ส่วนของตังค์ผมคืนเพราะผมรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่สมควรไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้รับบทเรียนอะไรเลย
อืม ถ้าเราจะคิดว่าจะเอาจากเขาเนี่ยพูดตรงๆนะอันนี้พูดจากใจนะไม่ได้หรอกค่ะเรื่องเนี้ยให้เท่าที่ได้และอย่าแล้วรักตัวเองนี่คือบทเรียนครั้งสำคัญต่อแต่เนี้ยเป็นต้นไปฉันจะให้เท่าที่ให้ได้
ใครนะลูกสนใจรับยาแรงนะ
อืม
โทรมาวันอังคารถึง3 ทุ่ม
ใช
นะครับ
่